วิดีโอนี้สั้นๆนะครับ จะมาแนะนำช่องทางการสร้างรายได้ออนไลน์นะครับ พอดีผมเจอ YouTube คลิปนี้นะครับ เข้ามาแนะนำเว็บไซต์หน้าเดียวที่สามารถสร้างรายได้มากถึง 20,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ ผมก็เลยเข้าไปดูเว็บไซต์ที่เขาแนะนำมานะครับ โอเค ผมจะยกตัวอย่างให้ดู1เว็บไซต์นะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งรายได้ของเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะมาจากการขายสินค้า Affiliate นะครับ โดยสินค้าที่เขาขายทั้งหมดเป็น Hard Disk นะครับ โดยรายการสินค้าทั้งหมดนะครับ ก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของ Amazon นะครับ โอเค นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับการสร้างรายได้จาก Affiliate นะครับ ซึ่งรูปแบบของเว็บไซต์ก็ไม่ได้ดูซับซ้อนนะครับ แต่จริงๆ ขั้นตอนการสร้างเว็บไซต์แบบนี้ก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผู้ซื้อหรือว่าผู้ใช้งานก็จะใช้งานง่ายนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเว็บไซต์แบบนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับเจ้าของเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าเราเป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้ใช้งานนะครับ เราก็คงจะมาหาที่เว็บไซต์ที่เขาได้ทำการรวบรวมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่ผมได้เจอเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ ผมก็อยากมีเว็บไซต์แบบนี้เป็นของตัวเองนะครับ ผมก็ได้มาสร้างเว็บไซต์นี้นะครับ โอเค เว็บไซต์นี้ก็คือเว็บไซต์ CCTV Choice นะครับ โดยตั้งใจว่าจะสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเพื่อขายสินค้า Affiliate จาก Shopee นะครับ โดยลักษณะของเว็บไซต์นะครับ จะเป็นการได้ไอเดียมาจากเว็บไซต์ที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ แต่เว็บไซต์นี้ไม่ใช่เว็บไซต์หน้าเดียวนะครับ เพราะว่าลิงก์ต่างๆนะครับ สามารถใส่รายละเอียดของรายการสินค้าเข้าไปได้ด้วยนะครับ ส่วนเมนูทางด้านซ้ายนี้ก็เป็น category เหมือนสารบัญนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ และก็เว็บไซต์ที่มีรายละเอียดของรายการสินค้าและก็หมวดหมู่แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับการค้นหาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ จะเป็นรูปแบบของ Directory นะครับ แล้วก็รวบรวมสินค้าชนิดเดียวแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ทำให้เว็บไซต์ของเราเป็นที่จดจำได้ง่ายนะครับ โอเค หลังจากที่ผมได้เจอคลิปวิดีโอแรกนี้แล้วนะครับ ต่อไปผมก็มาเจอคลิปวิดีโอที่2นะครับ โดยคลิปนี้นะครับเขาบอกว่ามี keyword หนึ่งที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้นะครับ โดยเทรนด์นี้นะครับมีมูลค่ามากถึง 150 billion นะครับ หรือถ้าเป็นเงินบาทก็หลักพันล้านเลยนะครับ สำหรับ keyword billion dollar ที่คลิปนี้พูดถึงนะครับก็คือ BookTok นะครับ โดย keyword BookTok นี้นะครับกำลังเป็นไวรัลที่ฝั่งอเมริกานะครับ โอเค เห็นหน้าตาเว็บไซต์ BookTok Shelf นี้คุ้นๆไหมครับ ใช่แล้วครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของผมเองนะครับ โดยใช้รูปแบบ template เดียวกันกับเว็บไซต์ CCTV Choice นี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากมูลค่าของ keyword นี้นะครับมีมูลค่ามากถึง billion dollar นะครับทำไมเราจะไม่เข้าไป join keyword billion dollar นี้นะครับ โอเค ผมก็ได้ไปทำการจด domain name แล้วก็สร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเมื่อวานนี้เองนะครับ โดยเว็บไซต์นี้ก็คือ BookTok Shelf นะครับ หรือชั้นหนังสือของ BookTok นะครับ โดยแน่นอนว่าเว็บไซต์นี้ก็จะสร้างรายได้จากการขายสินค้านะครับ ซึ่งสินค้าจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ ก็คือหนังสือนั่นเองนะครับ โดยหนังสือก็จะเป็นหนังสือที่เป็นเทรนด์หรือว่าเป็นไวรัลที่พูดถึงกันอยู่ใน BookTok อยู่ตอนนี้นะครับ โดยหนังสือก็จะเป็นสินค้า Affiliate จาก Amazon นะครับ จากนี้ต่อไปก็จะเพิ่มเนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆ ข้อมูลแบบนี้คนอื่นอาจจะไม่มาแบ่งปันนะครับ อาจจะทำเงียบๆอยู่คนเดียวนะครับ แต่ที่อยากมาแบ่งปันนะครับ มันยังมีสินค้าอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากเป็นล้านรายการนะครับ หากใครสนใจอยากสร้างรายได้จาก Affiliate นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Affiliate จาก Amazon หรือว่า Shopee หรือว่า Lazada นะครับ หากเรามีเครื่องมือที่ดีแล้วก็ถูกต้องนะครับ มันจะช่วยให้เราทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็น Passive Income ให้กับเราได้นะครับ